ปล่อยมูดริกยืมตัวเรียกฟอร์มอีก 80% ที่เหลือ
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ มิคาโร มูดริกนะครับเคยได้พูดเอาไว้นะครับว่าที่เห็นฟอร์มเนี่ยเขาเล่นได้เพียงแค่ 20% เท่านั้น อีก 80% เนี่ยยังกักไว้อยู่นะครับในช่วง pre-season โอ้โหมูดริกนั้นเล่นด้วยความมั่นใจแบบสุดๆฝุดๆกันไปเลยทีเดียวนะครับจังหวะกระชากลากเลื้อยจังหวะ combo กับเพื่อนเล่นกับเอ็นคูนคูเล่นกับนิโคลัสแจ็กสันได้เป็นอย่างดีเรียกว่าฝั่งซ้ายนั้นอย่างจี๊ดนะครับแล้วก็เหล่าแฟนเชลซีก็คิดว่า เอ็งจำฟอร์มแบบนี้เอาไว้นะแล้วก็เปิดฤดูกาลมาเนี่ยขอให้จี๊ดขอให้ปี๊ดแบบนี้นะและมูดริกเนี่ยก็สามารถยิงประตูได้ด้วยครับในช่วง pre-season จนแฟนเชลซีรู้สึกว่าโอ้ยรอมาอย่างยาวนานนะประตูแรกของเอ็ง แต่พอเปิดฤดูกาลมาครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับจากตอนแรกที่บอกว่าที่เล่นไปเนี่ย 20% เท่านั้นที่เห็นเนี่ยหลายคนก็บอกว่ายังไม่ต้องครบ100ก็ได้นะขอดูสัก 50 60 70% แต่มันก็ยังไม่ได้เห็นนะครับล่าสุดครับเป็นการรายงานจากฟีชาเจสนะครับก็เป็นสื่อจากทางสเปนครับก็รายงานมาว่า ดูแล้วเนี่ยเชลซีอยากจะปล่อยยืมมิคาโลมูดริกนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ไปเร่งรีดฟอร์มอีก 80% ให้มันครบ 100% สักทีเล่นให้เต็มที่ครับเพื่อที่มูดริกนั้นจะได้กลับมาฟอร์มเปรี้ยงฟอร์มปังสักทีนะครับผม ก็ตอนที่อยู่กับชัคตาร์โดเนตสนะครับโรเบโต เดแชบี้เนี่ยกุนซือไบรตันคนปัจจุบันซึ่งเคยร่วมงานกับมูดริกที่ชัคตาเนี่ยก็บอกว่านี่คือหนึ่งนักเตะครับที่มีพรสวรรค์ที่สูงมากๆเป็นคนที่มีทั้งความไวยิงไกลดีไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยม First Touch ก็ดี เดแชบี้ได้บอกไว้แบบนั้นนะครับซึ่ง First Touch ของ มูดริกเนี่ยที่เห็นดีที่สุดก็คือเกม pre-season ที่กระโดดลอยตัวแล้วก็เอาขาจับบอลจังหวะนั้นแหละครับ แต่พอ กลับมาเตะเหมือนเดิมมูดริกจับบอลลั่นเหมือนเดิมครับแล้วก็ฟอร์มไม่ดีไม่คงเส้นคงวา จนโพเชติโน่เนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าสิ่งที่มูดริกต้องปรับเลยเนี่ยก็คือความเข้าใจต่อเกมครับคือความเข้าใจเกมของมูดริกเนี่ยดูแล้วมันยังน้อยมันยังไม่โอเคเลยนะครับก็มีการบ่นออกมาเหมือนกันแล้วก็บอกว่าพร้อมพัฒนามูดริกให้เป็นซนฮึนมินครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เข้าใกล้ซนฮึนมินเลยนะครับรวมไปถึงก็ได้มีการพูดถึงนะครับมูดริกเนี่ย มุ่งและก็เน้นซ้อมในเรื่องของฟิตเนสมากเกินไปนะครับทำให้ณตอนนี้เองเนี่ยอยากให้มูดริกเนี่ยสนใจในการฝึกซ้อมในสนามมากกว่านะคือทุกคนก็เป็นแรงใจกับมูดริกครับแต่ว่าดูแล้วตอนนี้เนี่ยผลงานยังไม่เข้าตาครับแต่ถ้ามองในมุมผมนะผมรู้สึกว่าอย่างเช่นเกมล่าสุดครับที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยมูดริกถูกจับเล่นฝั่งซ้ายแล้วก็ลงเป็นตัวจริงครับคือมูดริกเนี่ยโอกาสลงเป็นตัวจริงมันน้อยมากครับส่วนใหญ่จะเป็นสำรองแล้วก็ลงในช่วงท้ายเกมนะครับผมโดยเกมล่าสุดที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยผมว่าแรกๆเนี่ยปีดปาดดีครับจังหวะพลิกไปกับบอลเล่นกับเพื่อน แต่พอโควิลครับเล่นเป็นแบ็กซ้ายซึ่งโควิลเนี่ยธรรมชาติคือแกเล่นเป็นแบ็กเล่นเป็นเซนเตอร์ไงแล้วพอถูกจับมาเล่นแบ็กเนี่ยแกไม่ได้แบบว่าไป combo หรือ overlap ให้กับทางฝั่งของมูดริกนะครับถ้าเป็นเบนชิเวลน่าจะโอเคขึ้นไหมลองคอมเมนต์ไม่ได้หรือว่ากด21มาก็ได้นะฮะซึ่งถ้าเป็นชิเวลเล่นกับมูดริกเนี่ยอาจจะเข้าขาเข้าใจกันมากกว่าหรือเปล่าเพราะว่าก็เป็นแบ็กที่เป็นสไตล์บุกแล้วก็จะขึ้นไปเนี่ยส่งเสริมแล้วก็ combo กับมูดริกได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆแหละครับตอนนี้เนี่ยมูดริกคือขาดความมั่นใจนะครับผมโอเคแหละว่าเพิ่งย้ายมาแต่ว่าตอนนี้มันก็ควรที่จะปรับตัวได้มากกว่านี้ครับเพราะว่าความคาดหวังจากไมโครมูดริกเนี่ยแฟนๆเชลซีวางไว้มากกว่านั้นนะครับสำหรับปีกวัย 22 ปีชาวยูเครนไอ้เรื่องของความเร็วไม่มีใครสงสัยครับปีกจรวดยูเครนคนนี้เร็วมากๆเลยครับแต่ว่าเม็ดเงินที่รวมทุกอย่างแล้วราวๆ100 ล้านยูโรเนี่ย คุณต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็การเซ็นสัญญาถึงปี 2031 นี่คือสิ่งที่ถูกแซวเยอะมากครับแล้วก็คนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้ามูดริกเนี่ยย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลผลการจะดีมากกว่านี้หรือเปล่าหรือย้ายผิดทีมหรือเปล่าพอชใช้ไม่เป็นหรือเปล่าอันนี้คนตั้งข้อสงสัยไว้เยอะมากครับในฤดูกาลที่แล้วครับทางฝั่งของมูดริกนะครับผมเล่นให้กับเชลซีเนี่ยก็พยายามรีดฟอร์มเก่งนะครับเล่นพรีเมียร์ลีกครับไป15นัดครับทำไป2แอสซิสต์หลายคนคงจำได้ครับที่แอสซิสต์ให้กับมาเตโอโควาซิชแล้วก็ กระโดดไขว้ขายิงเข้าไปในเกมเจอกับเลสเตอร์นะครับผมหลายคนคงจำได้แหละนะฮะแล้วก็ส่วนอีกหนึ่งเกมครับที่มูดริกเนี่ยสามารถแอสซิสต์ได้คือเกมเจอกับไบรตันที่แพ้ไป2-1นะครับ ปีก่อนนะครับมูดริกเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกไปครับ654นาทีนะฮะก็เล่นไปครับส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็โอเคแหละเล่นกับเชลซีครับมีเล่นกับดอร์ทมุนด์ลงเป็นตัวจริง71นาทีครับแล้วก็หาไปเข้ากลีบเมฆแล้วก็เล่นกับเรอัลมาดริดนะครับเกมที่2ที่เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่แพ้ไป 2-0 เนี่ยเล่นไป22นาทีเนี่ยในเกมนั้นเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะ work หรือไม่ work ยังไงก็แล้วแต่ครับงานที่เกิดชักต้าครับโอ้โหเกมแบ่งกลุ่มเนี่ยยิงใส่ทั้งไลป์ซิกยิงใส่ทั้งเซลติกแบบไปกลับรวมไปถึงการเจอกับไบรซิกเนี่ยทำคนเดียว2แอสซิสต์เลยทีเดียวนะฮะเกมมันนี่ฟอร์มโหดอย่างมากเลยทีเดียวครับแต่พอมาอยู่กับเชลซีเนี่ยความมั่นใจหดหายครับคือในช่วง ปิดฤดูกาลครับมูดริกเนี่ยก็ขอโปเชติโน่ครับไปเล่นให้กับทีมชาติยูเครนในการแข่งขันยูโร 21นะครับซึ่งทางด้านของมูดริกนั้นก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับจัดไป3 แอสซิสต์ครับจากการลงสนามไป2นัดนะครับช่วยทีมชนะยูเครน 3-1 แม้ว่ารอบรองเนี่ยจะแพ้สเปนไป 5-1 ก็ตามนะครับไม่ใช่สิชนะฝรั่งเศส 3-1 นะครับแล้วก็แพ้สเปนไป 5-1 ครับซึ่งมูดริกกลับมาก็ดูแบบยิ้มแย้มเหมือนกับว่าไปได้เจอเพื่อนเจอคนรู้จักได้มีการพูดคุยพูดอะไรกันมากมายเพราะว่าไปอยู่นี่ก็ดูเหมือนเครียดอะไรก็เล่นแต่เกมนะครับแต่พอมาถึงตอนนี้ครับ มูดริกดูเหมือนกับว่าสูญเสียความมั่นใจไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นครับการปล่อยยืมตัวมิคาโลมูดริกครับอาจจะเป็นการปล่อยยืมระยะสั้นก็ได้เพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจเรียกฟอร์มเก่งออกมาครับไอ้ 80% ที่เหลือเนี่ยรีบเอาออกมาใช้นะเพราะว่าโอเคแหละว่าเซ็นสัญญายาวก็จริงแต่ถ้ายิ่งไม่ดีความกดดันเยอะแน่นอนครับคิดว่ามูดริกควรที่จะปล่อยยืมออกไปไหมโอเคแหละว่าแหล่งข่าวอาจจะยังแบบว่าไม่ใช่แหล่งข่าวที่น่าสนใจครับคือยังไม่ได้มีความใกล้เคียงว่าฟิชเจสจริงๆก็เป็นแหล่งข่าวลือจากทางสเปนแหละแต่จริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้ายังไม่ work จริงๆเนี่ยปล่อยยืมออกไปก็น่าจะโอเคเหมือนกันครับคิดอย่างไรกับการปล่อยยืมของมูดริกคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ